สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาเดารายวันวันหยุดกันอีกนะครับ โอเค ว่าอาทิตย์นี้ ทองเป็นยังไง และอาทิตย์หน้าทองจะเป็นยังไงต่อไปนะครับ ก่อนอื่น ผมเอารูป time frame หนึ่งชั่วโมงนะ วันนี้เราลองย้อนกลับบ้างนะ เราดูธรรมดาเราดูจาก time frame week แล้วก็ time frame day แล้วก็ time frame สี่ชั่วโมง หนึ่งชั่วโมง วันนี้เราย้อนกลับนะ เราดู หนึ่งชั่วโมงก่อนนะครับ หนึ่งชั่วโมงเนี่ย ก่อนอื่นเนี่ยส่วนตัวมองว่าจะเป็นกราฟหนึ่ง สอง และสามนะครับ ซึ่งสามเมื่อวานศุกร์เนี่ยเราก็มองว่าอาจจะจบตรงนี้ หรืออาจจะยังไม่จบนะครับ ดังนั้นเนี่ยกราฟก็ย่อลงมาที่ประมาณ สามสี่ศูนย์สี่ นะครับ ซึ่งก็ confirm ว่ายังไม่จบ เพราะว่ากราฟได้เด้งไปทำ new high สูงกว่า สามสี่สองสอง ของเก่าตรงนี้นะ ดังนั้นก็วันศุกร์ก็ทะลุขึ้นไปนะครับทำ new high ตรงนี้ ก็สามยังไม่จบนะ เพราะฉะนั้นอันนี้ถือว่าจบสามหรือยัง อันนี้ก็ยังไม่สามารถฟันธงได้ อย่างที่บอกเสมอว่า เวลากราฟเป็น wave สามเนี่ยเรามองเป็น wave สามตั้งแต่ตรงนี้แล้วนะ แล้วก็กราฟจะย่อสั้นเด้งไกลย่อสั้นเด้งไกลย่อสั้นเด้งไกลนะครับ ดังนั้นจำไว้เสมอว่ากราฟ wave สามไม่ใช่ กราฟที่สมควรจะ sell นะครับ อันนี้สอนอยู่ประจำเหมือนกัน แต่ก็ยังมีคนชอบ sell อยู่ว่า มองว่านี่เป็นแนวต้าน ตรงนี้เป็นแนวต้าน ตรงนี้เป็นแนวต้านใหญ่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ดังนั้น ส่วนตัวนะก็ยัง พยายามอยากจะให้เวลาจะเล่น buy หรือเล่น sell ให้เข้าใจนิดนึงว่าถ้ากราฟ wave สามไม่สมควรเล่น sell นะครับ ยกเว้นโอเคมัน confirm ว่ามันจะ confirm ว่ามันลงจริงๆ แล้วก็เด้งมาค่อย sell อย่างเงี้ย อันนี้เป็นไปได้ แต่ว่าการเล่นสวน trend wave สามไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรเลยนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วมันอาจจะจบตั้งแต่ตรงนี้ ลองสวนเทรนไปอันนี้ก็โดน อันนี้ก็โดนนะครับ ดังนั้นพอร์ตจะพังซะเปล่าๆนะ อย่าเชื่อเลยว่ามีแนวต้านถ้ามันเป็น wave สามนะครับ wave สามสามารถขึ้นไปเรื่อยๆนะ ตอนนี้มันขึ้นมาประมาณจาก หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด แถวๆนี้นะ หมายถึงถ้าวัดหนึ่งสองนะ และสองร้อยประมาณแถวๆนี้ สองร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด แถวๆนี้ ทะลุหมดทุกแนวต้านนะครับ ดังนั้นจำไว้เสมอ wave สามอย่า sell นะ ถ้าเจอ wave สามมารอ buy สี่ดีกว่านะครับ ยังไงเดี๋ยวต้องย่อมาสี่ขึ้นห้า อันนี้ได้ตังค์เหมือนกันนะ ไม่จำเป็นต้องไปแบบฝืน sell นะครับ ดังนั้น ภาพนี้ใน time frame หนึ่งชั่วโมง เรายังเป็น wave สามจบหรือยัง อันนี้ยังไม่รู้นะครับ เพราะ wave สามจบเนี่ย มันจะต้องมีสัญญาณบอกเราอยู่ ดังนั้นตราบใดที่ยังไม่มีสัญญาณกราฟนี้สามารถขึ้นไปได้เรื่อยๆนะครับ ดังนั้นอันนี้ก็ยังเป็น wave สามอยู่นะ ทีนี้ อาร์ เอส ไอ บอกอะไรเราวันก่อนบอกว่า อาร์ เอส ไอ เนี่ยมันจะเกิด divergence ประมาณสักอย่างต่ำสองครั้งนะครับจะเห็นว่าเกิดครั้งที่หนึ่งแล้วสมควรขึ้นมาครั้งที่สองก็คือสมควรขึ้นมาประมาณแถวๆนี้แล้วจบ แต่จะเห็นว่าเกิดอะไรขึ้น ลบทุกอย่างนะครับ ลบทั้งซ้ายทั้งหมดเลยนะ ลบตั้งแต่ wave สองตรงนี้ ดังนั้นถามว่าตรงนี้จบ wave สามหรือยัง ตรงนี้เป็น wave สามใหม่เลยนะครับ เป็นลูกใหม่ ดังนั้นต้องย่อแล้วก็ทำขึ้นไปอีก ดังนั้นตรงนี้เนี่ยภาพนี้ ใครติด sell ก็แล้วแต่ตรงนี้ cut ทิ้งไปเถอะติด sell ต่ำกว่า สามพันสี่ร้อยสี่สิบ ไม่มาหรอกครับไม่มีทางมาเพราะดู อาร์ เอส ไอ ลูกนี้เต็มที่ก็ย่อหน่อยเดียวแล้วขึ้นต่อนะครับดังนั้น ในเช้าวันจันทร์พิจารณานะครับคนที่ sell ต่ำกว่า สามสี่ศูนย์สี่ อันนี้ถ้าไม่มีข่าวช่วยเหลือนะตัดทิ้งไปเถอะครับยิ่งถ้าต่ำกว่า สามสามแปดสี่ สามสามแปดสี่ นี้ตัดทิ้งได้เลยนะดังนั้น สำหรับคนที่อยู่ขา buy ถ้าดู time frame หนึ่งชั่วโมงอันนี้ย่อแล้วขึ้นต่อนะครับย่อนิดเดียวนะย่อสั้นขึ้นไกลนะอันนี้ก็จะเป็นแบบนั้นต่อ นะครับดังนั้นเรามีเส้น trend line อยู่ตรงนี้แนวย่อตรงนี้ก็ถ้าเราวัด Fibo มาสวิงมามันก็จะมีประมาณ สามสี่สองศูนย์ ซึ่งแนวย่อนะแต่มาถึงหรือเปล่าอันนี้คิดว่าอาจจะยังไม่ถึงนะครับดังนั้นภาพนี้ขึ้นต่อนะในเช้าวันจันทร์ก็อาจจะย่อพักตัวแบบคล้ายๆแบบนี้พักตัวนานหน่อยแล้วก็ขึ้นต่ออันนี้ก็อาจจะพักตัวนานหน่อยแล้วก็ขึ้นต่อนะครับทรงเป็นอย่างนั้นนะ ทีนี้ตรงนี้เป็นหนึ่ง สอง สามนะใน time frame ศูนย์ สี่ สี่ชั่วโมงเป็นยังไงอันนี้จุดเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณนี้ตรง Y นะ เรามาดู time frame สี่ชั่วโมงโอเค time frame สี่ชั่วโมงนะครับ เราก็นับได้เอ่อทำตรงนี้นะก็อันนี้เป็นหนึ่ง สอง สาม ในใน wave time frame หนึ่งชั่วโมงนะหนึ่ง สอง สามทีนี้พอดูใน time frame สี่ชั่วโมงเนี่ยถ้าจำกันได้เนี่ย ตอนที่ไลฟ์เนี่ยบอกว่ามันมีโอกาสเป็นสามเหลี่ยมได้แค่ตรงนี้นะ A B C แล้วก็ A B C เป็น D นะตรงนี้นะแล้วก็ลง E แล้วก็ขึ้นต่อนะครับตรงนี้เป็นโอกาสเป็นสามเหลี่ยมได้แค่อย่างเดียวแต่อย่างที่ผมบอกว่าผมไม่เชื่อว่าเป็นสามเหลี่ยมผมเชื่อว่าเป็นหนึ่ง สองและสามดังนั้นตรงนี้ผมสามารถทิ้งตัดทิ้งไปได้เลยนะครับ เป็นหนึ่งนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นสอง ตัดทิ้งได้เลยนะครับอันนี้ฟันธงเลยนะ สอง แล้วตรงนี้เป็นสาม ไม่เป็น A B C แล้วไม่เป็นไม่เป็นฟงไม่เป็นแฟตไม่เป็น B สูงกว่า A ไม่เป็นละนะครับเป็นหนึ่ง สอง สาม นะอันนี้สามารถฟันธงได้ว่าเป็นหนึ่ง สอง สามดังนั้นสิ่งที่เราต้องตัดทิ้งไปเลยนี่ trend line เห็นไหมว่าสามเหลี่ยมมันต้องอยู่ในนี้ตัดทิ้งไป นะครับ เส้นนี้ตัดทิ้งไปเส้นนี้ก็ต้องตัดทิ้งไปไม่จำเป็นละ นะครับ เส้น trend line ตรงนี้เอาทิ้งไว้ก่อนนะครับอันนี้เป็นหนึ่ง สอง wave สามอยู่ตรงไหน wave สามตรงนี้เป็นขึ้นสามของ time frame สี่ชั่วโมงนะ wave สามอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มาถึงละสาม สี่ ห้า สองตรงแนวต้านพอดีนะครับเพราะฉะนั้นแนวต้านเนี้ยมันอาจจะมีการพักตัวเล็กน้อยแล้วก็ขึ้นต่อนะขึ้นต่อ wave สามทีนี้ลองดู อาร์ เอส ไอ ซิ อาร์ เอส ไอ เกิดอะไรขึ้นโอ้ super overbought หมายความว่าย่อสั้นเด้งไกลดังนั้น เหมือนเดิม ย่อนิดเดียวขึ้นต่อนะครับดังนั้นสี่ชั่วโมงก็ขึ้นต่อเหมือนกัน จะมีโอกาสไปถึง สามสี่ศูนย์สี่ไหมอันนี้ก็ตัดทิ้งกัน อะไรที่อยู่ใต้นี้ตัดทิ้งนะครับ ไม่มีโอกาสมาแล้ว ดังนั้นคนที่อยู่ sell ก็ตัดทิ้งไป กราฟนี้จะเป็นอะไรก็แน่นอนเป็น หนึ่ง สอง และ สาม จบ สี่ ตรงนี้เป็น หนึ่ง สอง และ สาม แนวต้าน สามสี่ห้าสอง อ่าต้านอยู่ไหม อันนี้ตัดทิ้งไปต้านไม่อยู่ เพราะกราฟนี้ยังไงก็ต้องขึ้นนะครับ ดังนั้นถึง สามพันห้าร้อย ไหม อันนี้ก็ฟันธงก็ถึง สามพันห้าร้อย ป้ายต่อไปนะ โดยแทบไม่ต้องดูอะไรเลย ทีนี้บางคนอาจจะบอกว่า เฮ้ย อาจารย์อ่านมันอาจจะเป็นแฟลตก็ได้นะ เป็นอย่างนี้ เป็นภาพนี้นะ A B C D แล้วก็ E เป็นแฟลตได้ไหม ก็ได้นะครับ ถ้าเป็นแฟลตอย่างนี้ก็ได้ แต่ key ปัญหาก็คือว่ามันจะเป็นแฟลตได้ต่อเมื่อ อาร์ เอส ไอ เนี้ยเป็น hidden di ถามว่ามันเป็น hidden di ตรงไหน มันไม่ได้เป็น hidden di ตรงไหน มันสูงกว่าข้างซ้าย แถมมัน over กว่าข้างซ้าย มันลบ di ไปแล้ว ดังนั้นโอกาสที่จะเป็นแฟลตแบบนี้ได้ไหม ผมก็ตัดทิ้งเหมือนกัน ดังนั้นก็ฟันธงไปว่าเป็น หนึ่ง สอง และ สาม ขึ้นต่อ ขึ้นต่อไปไหน โอเค เราก็ไปดู time frame ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับ time frame day นะ time frame day บอกอะไรเรา time frame day บอกว่า โอเค ถ้าเราเป็น สี่ ขึ้น ห้า ตรงนี้เป็น หนึ่ง สอง สาม เพราะฉะนั้นจะเป็น wave ห้า แปลว่า wave ห้า สูงกว่า สามพันห้าร้อย Day ก็บอกว่าสูงกว่า สามพันห้าร้อย ดู อาร์ เอส ไอ ของ Day ซิเป็นยังไงบ้าง ยังไม่มี overbought เลย ดังนั้นถามว่าตรงนี้ขึ้นต่อไหม ขึ้นต่อ ข้าม สามพันห้าร้อย ไหม ข้าม สามพันห้าร้อย นะครับ ดังนั้นคนที่มี buy ยังไงก็ถือไว้ คนที่ไม่มี buy จะ buy ก็ต้องกระโดดขึ้นรถเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่า time frame สี่ ชั่วโมง และ time frame หนึ่ง ชั่วโมง เป็น wave สาม ขาขึ้น ดังนั้นย่อสั้นเด้งไกลนะ โอเค ไปดู time frame week ต่อ time frame week จะบอกอะไรเราขึ้นเหมือน time frame day ไหม time frame week นะครับ เอา อาร์ เอส ไอ ออกไปก่อน time frame week เป็นยังไงบ้าง time frame week บอกว่าจะต้องขึ้นไปจบ wave สาม ที่สูงกว่า สามพันห้าร้อย นะครับ ดังนั้นจะขึ้นไปจบ wave สาม ที่สูงกว่า สามพันห้าร้อย อันนี้ไม่มีปัญหาเห็นแน่ๆนะครับถ้าสูงกว่า สามพันห้าร้อย ก็จะขึ้นต่อ แต่ week ถ้าจะให้เคลียร์เส้นนี้ week เนี่ยต้องปิดอาทิตย์อาทิตย์หน้าด้วยสีเขียวนะครับ ถ้าไม่ปิดอาทิตย์หน้าก็ปิดอาทิตย์ต่อไปก็ได้ที่สีเขียว ดังนั้น โดยภาพรวมแล้วเนี่ยถ้าขึ้นไป test ตรงเนี้ยยังไงก็แล้วแต่ก็สูงกว่า สามพันห้าร้อย ค่อนข้างแน่นอน ดังนั้นโอกาสที่จะเป็น double top ได้ไหมอืมอันนี้ยากพอสมควรต้องทะลุนะครับ ดังนั้น พอเรามาถึงตรงนี้ ก็สามารถบอกได้เลยว่ากราฟนี้เป็นกราฟขาขึ้นต่อในอาทิตย์หน้าและอาทิตย์ถัดไปและอาทิตย์ถัดไป ดังนั้นคนที่อยู่ buy ถือต่อไปเรื่อยๆนะครับ ถึงแม้จะอยู่ buy สูงๆก็ตาม โอกาสที่จะปิดเขียวสูงๆมีเยอะ ถามว่าจะไปถึง สามพันหกร้อย สามพันเจ็ดร้อย ไหม อันนี้เรายังไม่รู้แต่คิดว่าประมาณ สามพันห้าร้อยห้าสิบ อันนี้เห็นแน่นะครับ สามพันหกร้อย อันนี้ question mark นิดนึง เพราะอาจจะมีการพักตัวเล็กน้อยนะครับ ดังนั้นถ้าถามวันนี้ขึ้นต่อไหมขึ้นต่อนะ โดยจะเป็น time frame หนึ่งชั่วโมงจะขึ้นต่อ เพราะยังไงก็แล้วแต่กราฟขึ้นไปจบ สาม ลง สี่ ขึ้น ห้า ยังไงก็เกินกว่า สามพันห้าร้อย ค่อนข้างแน่นอน ดังนั้นวันนี้ฝากเอาไว้ก็คือกราฟทองขึ้นต่อนะครับ จะขึ้นต่ออีก หนึ่ง สอง ถึง สาม อาทิตย์ขึ้นต่อ เกินกว่า สามพันห้าร้อย ไหม เกินกว่า สามพันห้าร้อย นะครับ ดังนั้นแนะนำนะขา sell อย่า sell เลยขอร้องนะครับ โอกาสที่จะได้กำไรนั้นน้อย sell ที่ต่ำกว่า สามพันสี่ร้อย เตรียมตัวหาวิธี cut นะครับ หาวิธี buy เพิ่ม hedging ก็ได้หรือทำอะไรก็ได้นะครับ สมควรจะเริ่มทำต่อ เพราะถ้าหลุด สามพันห้าร้อย แล้วจะเป็นแท่งใหญ่ๆ อีกสักแท่งหนึ่ง ดังนั้นอันนี้น่ากลัวสำหรับขา sell นะครับ โอเค ประมาณนี้ วันนี้ก็เอาสั้นๆประมาณนี้นะครับ แล้วก็เจอกันอาทิตย์หน้า สวัสดีครับ